ถาม
ฝากนี้เลยก็ได้ฝาก
เรื่อง
ฝากนี้เลย
ครอบครัวค่ะ
วัน
อ๋อหมอเหน่งเหรอ
นี้ งาน กิน ผัก มัด ฉะ ตี โพธิสัตว์ เสด็จ อยู่ ใน พิธี โพไม่ใช่ ดวง จิต ผี ทั้ง หลาย ต้อง ห่าง
หนึ่งร้อย
พัน เก้าพันเก้า
มาพิธี
เมีย เอง มา แต่ พ่อไม่ใช่แต่อยู่ ห่าง จาก ที่นี่ หนึ่งพัน เก้า จึง ส่ง กระแส มา ได้ เล็ก น้อย เท่านั้น เอง คือ โอ หรือ
ใช่